สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมพริกกะเหรี่ยงนะคะ พริกกะเหรี่ยงเม็ดเล็กๆค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องซื้อพริกนะคะ เก็บกินไปเรื่อยๆ ทั้งเม็ดสุกเม็ดดิบเนี่ยค่ะ พอได้กินนะคะเพื่อนๆ เก็บเม็ดแดงๆเอาไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ยังกินไม่ทันนะคะ อันที่ต้นนี่ก็แดงอีกแล้ว เขาก็ทยอยออกเม็ดมาให้เรื่อยๆเนาะ เม็ดเล็กๆก็มีเพิ่มค่ะ ส่วนที่แดงๆก็ยังไม่ได้เก็บ <laughs> ก็ดกดีเหมือนกันเนาะ เม็ดเล็กๆแบบนี้ ก็จะมีแมงหวี่ขาวนะคะเพื่อนๆเนี่ย เริ่มมาแล้ว เนี่ยดินบินเต็มเลย แต่เขาสู้ไหวนะคะเพื่อนๆ พริกกะเหรี่ยงทนดีค่ะ สู้ไหว <laughs> ใบก็ยังเขียวดีอยู่ เนี่ยบินเต็มเลย ตรงนี้ไม่ค่อยออกเม็ดใหม่เพราะว่าเราไม่ได้เก็บเม็ดเก่าเนาะนี่ ถ้าเขาแตกยอดก็เขาจะมีดอกมีเม็ดเพิ่ม ไม่ได้เก็บเพราะไปแช่ตู้อีกเนาะแดงๆครับ เพราะว่ากินก็กินไม่ทัน <laughs> นี่ค่ะ มีเม็ดให้กินตลอดเวลาเลย ปลูกในล้อยางค่ะเพื่อนๆ นี่ตรงนี้ก็ยื่นแตกยื่นออกมาเพราะว่าได้ฝน <laughs> ส่วนต้นนั้นก็เพิ่งฟื้นนะคะเพื่อนๆ ย้ายเขาจากกระป๋องกระถางเล็กๆเอาไปลงในล้อยาง ตอนแรกเขาก็จะเหี่ยว แต่ตอนนี้เขาเริ่มฟื้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ย้ายจากกระถางเล็กเอามาลงล้อยางให้เขา ตอนแรกก็เหี่ยว ตอนนี้เริ่มรัดแล้ว เพราะว่าแตกยอดใหม่ออกมาออกดอกออกเม็ดใหม่แล้วเนาะ ไม่ตายแล้ว พอได้กินนี่เริ่มแตกยอดมาก็ออกเม็ดใหม่แล้วนี่ค่ะ พอกินค่ะ เท่านี้ไม่ต้องซื้อพริกกินค่ะ เนี่ย เริ่มแตกยอดใหม่ ก็จะแตกเม็ดใหม่ออกมาแล้ว ปลูกในล้อยางก็รดน้ำง่ายๆเนาะ โอเคอยู่ ถึงจะมีแมลงหวี่ขาวมากวนก็ยังสู้ไหวค่ะ แข็งแรงดี ไม่ปลูกพริกขี้หนูแล้วค่ะ มันดูแลยาก <laughs> เอาพริกกะเหรี่ยงนี่แหละ ก็กินได้อยู่ อร่อยเหมือนกัน ไม่มีอะไรนะคะเพื่อนๆ พามาดูพริกกะเหรี่ยงค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ